ถ้าถ่ายไว้แล้วไม่เผยแพร่มันก็ไม่เรียกว่าหลุด หลุดคือแบบหลุดไปจากโทรศัพท์
ไปไหนอะ ไปแอร์พอร์ตลิงก์ มาไปส่ง เราจะไปไหนกัน ไม่บอกหรอก นั่งแอร์พอร์ตลิงก์ไปสุวรรณภูมินะครับผม ใช่ไหมครับ ไม่ได้ไปด้วยนะ แต่เสนอหน้ามา มาทำไม ตัวสูงฉัน เห็นปะ เราเจออีดอฟแล้ว
เจอเพราะว่า
แต่พวกมึงสองตัวไม่วิ่งว่ะ
ฮะ
เจอเพราะว่า
จำส้นตีนได้สีม่วงเพื่อ
ถ้ายืน
ถ้ายืน
ทำไมกูยืนยังไง
ไม่ไม่ใช่แค่รองเท้านะไม่ใช่แค่ท่ายืนนะส่วนสูงด้วย
ทำไม
ตัวเท่ากระเป๋าเลย
จะดูสีผมกูไม่ได้เลยเหรอ
จำสีผมเธอไม่ได้ไง
มึงต้องบูบี้ส่วนสูงกูตลอดอ่ะเหี้ยที่
เอา
ที่ผมไม่จำได้คือมันแดงกว่านี้มันแดงแบบแดงแดงเลย
วันนี้พี่เอิญมาทำอะไรคะ
มาเช็คอินเอาจริงป้าดอฟเปิดคลิปตั้งแต่อยู่บนรถยังไม่ได้บอกเลยว่าเราจะไปไหนไปทำอะไรกัน ปั๊บ
มึงบอกเขาหน่อยก็ได้นะ
เอาเปิดคลิป ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจะไป
ไต้หวันนะคะ
ไต้หวันนะก็คนเดิมค่ะคนเดียวกับที่ไปเชียงใหม่ค่ะแค่สีผมเราเปลี่ยนไปแค่นั้นแหละ วันนี้เราไปเที่ยวกันไกลมากขึ้นนะคะเราไปกัน4 วัน 3 คืน
เล่นเกมรอเรื่องของมึง
ไปกัน4 วัน 3 คืนนะคะ
คือกูมีคอนเทนต์จะทำแดกชานมไต้หวันทุกวันมึงสนใจปะ
แน่นอน เราไปเช็คอินกันก่อนนะครับ
กลับไปย่อยที่โรงแรมทุกคืน
แยกกับเจ้าตาแล้วแต่ลืมเสื้อไว้ที่มัน นี่เอาเสื้อเขามา
รู้แล้วเดี๋ยวถอดให้ วิขอบคุณคุณจ้า
โอ้ย
เนี่ยเสื้อตัวนี้หลุดอ่ะ
จับดีๆครับ เมื่อกี้ตมเกิดอะไรขึ้น
มึงคือกูสแกนนิ้วไม่ติดเพราะว่าตัวกูเย็นเกินไปเว้ยแล้วเขาก็ฉีดแอลกอฮอล์ให้กูแล้วเขาก็ไล่ให้กูไปตรวจกับคน แล้วกูก็ต้องโดนสแกนนิ้วใหม่หมดเลย อี
เออ ยืนรอนานเลย อยู่บนเครื่องแล้ว เป็นไง
ตอนนี้กูกำลังสังเวชตัวเองว่ากูจะเมาเครื่องไหมกูจะตัดปัญหาโดยการหลับไปเลย3 ชั่วโมง
ข้างๆนี่มีใครนั่งไหมเนี่ย
ไม่
อย่าลืมบอกคำเตือนเพื่อนๆนะคะ
เพื่อนอะไรพวกนี้
พูดถึงบุคคลภายนอกที่มาดูคลิปนี้และไม่ได้รู้จักพวกเรานะคะ คลิปนี้เราทำมาเพื่อให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนๆเราดูเท่านั้นนะคะ หรือว่าคนอื่นดูได้
ถ้ามีคำว่าจีหลุดออกไปพวกคุณก็ปิดหูซะ
แต่ ไม่คือจะบอกว่าอย่าหวังสาระจากพวกเรานะ อย่าหวังประโยชน์เอาความสนุก หรือเอาอรรถรส พอ
จริงๆพวกกูก็มีสาระได้แต่เพื่อนพวกกูไม่ได้เตรียมมา
ใช่ มันคลิปนี้ก็เหมือนเป็นไดอารี่วอล์กของพวกเราแหละ เป็นความทรงจำไปเที่ยวกับเพื่อน ครั้งหนึ่งในชีวิตไปเที่ยวกับเพื่อนที่ต่างประเทศ
อะไรแบบนี้ บายจ้ะ
จุบดิ โย่
มึงก็จะบอกว่ากูเกือบอ้วกแตก ไอ้เหี้ยมึงตอนเขาเอาเครื่องลงอ่ะกูไม่ไหว
หลายคนไม่ได้ขึ้นเครื่องบินมานาน
กูไม่ได้ขึ้นเครื่องบินมา8 ปีมึงแล้วรอบนี้กูทำยาดมไม่ตกแล้ว
<laughs> เฮ้ย ผมชิลครับ พวกคุณนะกระจอก
อยู่ที่เมืองไทจงแล้วกำลังจะไปตลาดเฟิงเจียไนท์มาร์เก็ต
เราจะไปตรงนี้ข้างหน้านั่นเลย เป็นสตรีทฟู้ด
แล้วเขาก็จะปล่อยเราให้เดินเตะๆไป2 ชั่วโมงนะคะ
เอาละ มันเริ่มละ แล้วมาถึงเอาเลยเหรอ เขาให้มาหาของกิน โอ้คนนั้น
เขาแสดง ตัว
ไปเดินในตลาดกัน แล้วเดี๋ยวใครออกมา คีบ
เราจะไม่ลืม challenge ชานมไข่มุก
เออ ป้าตามหาชานมไข่มุกก่อนเลยอันดับแรก จากสนามบินเข้ามาในเมืองนี่คือใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงเลย
มึง
เยาวราช
ต้องไปร้านตู้เขียว
อันนี้ ตู้คีบขนม ร้านนี้คือมีแต่ขนมของกิน
แยกกันกู
พูดไทยมันก็เอาเนาะ
คุณเลงว่าคุณจะแดกอะไรคะ ไม่รู้เลยแต่คุณเลงแดก
不死的，等待
ไม่รู้กินอะไร
อันนี้เรามาซื้อไก่ทอดร้านดังในตำนานที่เขาแนะนำมานะคะ
的哦。
ว่าต้องมากินให้ได้นะที่ตลาดนี้
Hello，你好，要不要吃炸鸡啊？
นี่ นะคะไต้หวัน
好吃的炸鸡，这里有，这里有。
โนหนึ่ง มันจะเป็นแบบ
把它的前面断。
ไก่ทอดพวกไก่ทอดเป็นไฟรายอย่างเงี้ย ของทอด
Thank you，谢谢，所有的吃欢迎的来，
มันก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่
慢走，慢哦。
90 หยวน ประมาณ100 บาทไทยอ่ะ
ไก่โนหนึ่ง
แต่คุณดูถุงนี่แบบโอ้โห อิ่มมายังมื้อหน้า
ได้อยู่ ไซส์ M
อยากได้ถุงอ่ะ
นี่นะคะไก่โนหนึ่ง กลิ่นเครื่องเทศแบบว่าแรงอยู่ น่าจะอร่อย อ่ะเดินมาอีกทีก็คือมาโรงแรมแล้วและนี่คือห้องแต่ละห้อง โรงเรียนอนุบาลหมีน้อย อะไรวะยังไม่ทันได้เห็นอะไรเลย อุ้ย
มีที่วางรองเท้ามีที่แขวนผ้าคือว่าแต่รู้สึกอะไร
มีข้างๆมีที่วางรองเท้ามีที่แขวนผ้าแขวนกระเป๋า
บอกแล้ว
เราก็จะถอดไปตรงนี้ กระเป๋าเตียงนิ่มไหมอ่ะ อุ้ยนี่ ดอปเตียงนิ่มมาก เตียงนุ่ม ขอร้องเถอะ เตียงนุ่มมาก ห้องก็น่ารักอ่ะ อันนี้มีแบบว่าให้ใส่กระเป๋าได้ด้วยนะดอปเอากระเป๋าลากใส่นี้ได้ ตรงโน้นก็ใส่ได้ ไหนดูห้องน้ำสิ เฮ้ย เฮ้ยที่ฉีดโคตรสูง ดอปที่ฉีดตูดอยู่สูงมากเลยอะ <laughs> ดอปแขนถึงไหมถามก่อนนั่งขี้อย่างเงี้ยแล้วจะฉีดตูดแขนถึงไหม ลองดิ <laughs>
เป็นโรงแรมม่านรูดเลย
ทำไม ไม่ทำไมอะไม่มีที่ล็อกเหรอ
ไม่มีที่ล็อก
การมาคราวนี้คือเรารู้ได้เลยว่ารถที่นี่ก็ขับรถไวอยู่นะ แบบน่ากลัวอยู่ไม่กล้าข้ามอ่ะ ข้างหน้านั่นคือเซเว่นที่เราจะไปนะแล้ว โหข้างบนคือแบบ กำลัง dance กันเลย น่ารักมากเลยอ่ะในเซเว่นนะ
เซเว่นไต้หวันมีที่อ่านหนังสือ
จริงปะ
เหมือนกูอยู่ร้านคาเฟ่อะ แกดูแก
โอ้
มีเกมให้มึงทุบเลย
ที่นี่อาจจะไม่เหมือนเซเว่นทั่วไปเนาะ
อะไรคะเนี่ย
โห
แม่
อะไรอะเฮ้ย
ไปคืนชีพ179
เฮ้ย
บาท
ก่อน
โอ้ยโอ้ยนมหน้าแดกอะ นมหน้าคาเฟ่ มันดูถูกอะ
เฮ้ย
หนึ่ง 30 บาท
อยากกินเนี้ย มันมี Tiger Sugar แบบกล่องนี้ด้วย นี่นะซื้ออันนี้มา
แกคือชา10 บาท แล้วนี่เท่าไหร่30ฮัลโหล
ถูกมาก 35
แกถูกกันไหมเปล่า
ก็เดี๋ยวขึ้นไปกินแล้วเราก็จะปิดคลิปวันนี้แต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เราจะ คือเป็นการปิดคลิปที่ไม่เปิดหน้าเลยอะ ปิดคลิปตรงกลางถนนเจโจ้
พรุ่งนี้ไปร่องทะเลสาบเว้ยไปร่องเหมือนไปร่าน
พรุ่งนี้ไปร่องร่านทะเลสาบ เจอกันจ้า
เดินได้ยังวะยัง
นี่ไม่ใช่มื้อดึกแต่เป็นมื้อเย็นของเราโหยังมืด
ไม่ได้เอาหลอดมา